อันตรายนะครับ แบตเตอรี่นะครับ หรือว่าถ่าน รีโมทนะครับใส่ทิ้งไว้นะครับแล้วไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานนะครับ ต้องเอาออกนะครับนี่เลยนะครับ เพราะว่ารีโมทแต่ละตัวเนี่ยถ้าของแท้เนี่ย ราคานี่ หนึ่งพันขึ้นลงเลยนะครับยิ่ง เป็นรีโมท เครื่องเสียงรีโมท ทีวีนะครับ อย่างต่ำก็หลายร้อยแล้วนะครับ ถ้าของแท้ๆนะครับ หลายร้อยแล้ว ถ้าเป็นแบรนด์ดีๆก็ผมก็ไม่ไม่รู้นะว่ามันจะถึงพันไหมแต่อย่างแน่ๆก็ เสียแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆนะครับครับ เนี่ยหรือว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเราไม่ได้ดูมันนะครับทีวีเครื่องเสียงในบางคนไม่ได้ดูเนี่ย ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เล่นมือถือเล่นอะไรไปบางทีเราไม่ได้สนใจพวกเครื่องเสียงพวก โทรทัศน์ทีวีรีโมทต่างๆเนี่ย ก็บางคนก็ดูต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับต้องแกะออกนะครับหรือไม่ก็ แกะมาดูนะครับมันตรวจตานะครับถ้ามันเสียขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับอันเนี้ย อันนี้ยังถือว่าโอเคนะครับวันนี้มาถึงต่างจังหวัดแล้วมาดู มันยังแตกระเบิดมีคราบนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะหาพวก ที่ว่าอุปกรณ์พวกสเปรย์นะครับล้าง ล้างพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาฉีดมาล้าง แล้วก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าบางอันนี่มันถ้ามันเละแล้วเละเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ว่าว่าสนิมมันกินลึกขนาดไหนนะครับ เนี่ยจะไปละ ตะกี้แกะออกมานี่แบต แบตเตอรี่หรือว่าถ่านนะครับถ่านระเบิดเลยนะครับ เป็นสนิมเต็มเลย นี่แกะให้ดูนะครับแล้วก็เลยมาลงคลิป เผื่อบางคนไม่ได้ดูชะล่าใจก็ถ้าดูคลิปนี้ก็ลองไปแกะดูนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยแต่ละคนเขาก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีนะครับเครื่องเสียงไม่ค่อยได้เปิด บางคนไปต่างจังหวัด ทิ้งแอร์ไว้นะครับบางทีไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ย เนี่ย รีโมทแอร์ไม่ได้ใช้นะครับคาไว้เนี่ย บางทีชะล่าใจเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียดายนะเพราะว่า ของเทียมเนี่ยมันก็หลัก ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ว่าถ้าค่าของแท้เนี่ยมันแพงนะครับ เสียดายของนะเห็นไหมครับ บางรุ่นก็หายากนะบางรุ่นก็อาจจะไม่มีนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปแกะดูนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับถ้าไม่ได้ใช้นานๆหรือคิดว่าจะยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็ยังไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ เอาออกไปเลยนะครับนะครับเอาไปเลยนะครับ หรือว่าบางคนซื้อถ่านนะครับหรือว่าถ่านรีโมทมาใส่ก็ ดูยี่ห้อด้วยนะครับ ของถูกเกินไปที่ ที่ว่า มันเป็นของที่มันไม่ได้มาตรฐานนะครับ ใส่ไปก็ เละนะครับ แต่ถ้าของแบรนด์เนมหน่อยนะครับมันก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขนาดใส่ของแบรนด์เนมนะครับ แต่บางทีมันอยู่เป็นปีนะครับ มันยังไงมันก็เสียนะครับเนี่ย